วันที่ถ่ายคลิปนี้เป็นวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ซึ่งก็หมายความว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเดินทางไปที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเอง และตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยนะคะ รอบนี้เราบินกับสายการบิน Air Asia X นะคะ แล้วก็จะไปถึงที่ญี่ปุ่นวันที่ สิบสี่ มิถุนายน เวลาประมาณ สิบเอ็ด โมงของที่ญี่ปุ่นค่ะ โดยเราต้องขึ้นเครื่องตั้งแต่ประมาณตีสองครึ่งเลยนะคะทุกคน เมื่อมาถึงแล้วเราก็เช็คอินแล้วก็โหลดกระเป๋าอะไรเรียบร้อยนะคะ พอเช็คอินอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็แยกกับพ่อแม่นะคะ แล้วก็เดินไปที่ gate กันเลย แต่ gate ที่เราจะไปขึ้นเนี่ยจะต้องนั่งรถไฟฟ้าไปนะคะ ระหว่างทางก็จะมีจุดถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะเดินทางเนี่ย ดูให้ดีเนาะว่า gate มันอยู่ตรงไหน เราต้องขึ้นรถไฟฟ้าไปหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เรื่องอะไรหรอก ก็คือเดินตามๆเขามานะคะ แล้วก็ดูตามเลข gate ใน boarding pass นะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึง gate แล้วนะคะ ก็จะมีจุดถ่ายรูปแล้วก็ร้านค้ามากมายนะคะ ถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็มาเดินช็อปตรงนี้ได้นะ มาถึงแล้วก็รอเจ้าหน้าที่เรียกนะคะ นี่ได้ขึ้นแล้วนะคะ เรานั่งข้างหน้าต่างเลยนะคะ ทริปนี้โชคดีมากเลยนะคะ ที่คนที่นั่งข้างๆเนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะ อ่ะเครื่องจะออกแล้วนะคะ แล้วเจอกันที่โตเกียวค่ะ ในที่สุดก็มาถึงที่โตเกียวแล้วนะคะ flight คือราบรื่นมากๆ หลังจากมาถึงก็มีคนจากมหาวิทยาลัยวาเซดะมารับเรานะคะ แล้วก็พาเรานั่งรถบัสมาที่ที่พักนั่นเอง การเดินทางคนเดียวครั้งแรกของเราในครั้งนี้ก็ยังไม่มีอุปสรรคอะไรนะคะ ก็รอติดตาม อี พี ต่อไปด้วยนะคะทุกคน